สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ โอ้ พอทิพย์เอ้ยร้องทำไม เอฟ ซี รู้หมดว่าอยู่กับเจนี่โอ้ยเนาะ ตัดหญ้ามาแล้ว อาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วจ้าก่อนมาเสิร์ฟก็เอาอ้อยมาให้แล้วนะคะ คนละมัดให้เยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้อยจะหมด อ้อยหายากเนอะ เออ โคกเสียงหน่อยเร็ว โคก โคก เงียบกริบ โคก เออเย็นนี้จะกินอาหารไหมนี่เย็นนี้นี่จะกินอ่ะอ่ะของว่างไหมนี่วันนี้นี่เย็นนี้นี่ ไลฟ์สดขายผลไม้นี่กินโบโคก เออ เดี๋ยวขอตัวเอาหญ้าให้ช้างก่อนนะคะ <coughs> ขอบคุณค่ะ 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 โคกโซ่มันถึงตรงไหนเนาะโคกนี่ ตอนก็เล่นน้ำเนอะ ไม่รู้จะขายอะไรวันนี้ยังคิดไม่ออกเลย ว่าจะเอาหญ้าหรือผลไม้ดีเนาะใจหนึ่งก็อยากให้ช้างได้กินผลไม้หวานๆใจหนึ่งก็อยากมีหญ้าไว้ให้กับช้าง ป้าไปเสิร์ฟโค้กกันนะแม่ เอฟ ซี โค้กรอแล้วไปส่งนักเรียนด้วยวันนี้ไปธุระด้วยนะคะวันนี้ไปตรวจสุขภาพวันนี้นี่ เฮ้ย แบ่งหน้าที่กันไป ช้างอยู่บ้านสามเชือก ให้เพิ่นเก็บไป ตัดหญ้าดีกว่าเงียบดี ป่ะเอาไปให้โค้กค่ะ ถ่ายก่อนเด้อโค้กเด้อไปแล้วนะเจ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่ออดเอาหญ้ามาให้อีก โครกโครกรออยู่ครับโครกโครกรออยู่ครับรอในเร็วแท้เพิ่ง นี่เอง โอ้ยบรรยากาศดีมากเนาะโคก โครกเนาะ หามุมก่อน เรียบร้อยแล้วโค้ก คืนความสุขให้โค้กบ้าง เมื่อคืนนี้พากันนอนดูดาว ใช่ไหมโค้ก อยู่ข้างนอกดี บรรยากาศดี แต่โค้กนี้มาผูกข้างนอกนี่ก็ผูกโซ่สั้นเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีผูกโซ่ยาวไม่ได้ เดี๋ยวงานเข้าอีก ช่วงร้อนเขาก็จะลง อ่า เขาก็จะเอาน้ำสาดตัวนะคะ ลงเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าโซ่สั้น เอาน้ำสาดตัว แทงดงแทงดิน แต่รู้สึกว่ามองข้างขมับอีกข้างหนึ่งรู้สึกว่ามันจะช่ำๆนะโค้กนี่ เนี่ย ฝั่งนี้น่ะ รู้สึกว่ามันจะช่ำๆออกมาหน่อยนะนี่ แต่ก่อนต้นไม้ตรงนี้ก็มีนะคะแม่ เอฟ ซี นี่ โค้กเอาลงเรียบร้อยแล้ว นุ่มก้านยาว อยากให้ตกมันช่วงเข้าพรรษานี่แหละ สามเดือนโนะโค้ก จัดไปเลยโค้ก แต่ก็ไม่ แต่ก็ยังไม่ตกสักที ขี่ขึ้นลายแต่โค้ก โค้กนี่รู้สึกว่าจะเป็นช้างที่กินหญ้าเลือกนะนี่ สับปะรดก็เหลือนะคะนุ่น หญ้าอีกหนึ่งมัดก็เหลือนุ่น หุ่นไม่ให้แต่ใจรัก เขาเรียกว่าหุ่นนายแบบ หุ่นนายแบบ อย่าลืมเข้ามาสนับสนุนนะคะเมซีผลไม้ตะกร้า เพื่อที่จะหาอาสมทบคะแนน ซื้อกินกินรีมาหว่านอีกนะคะนี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ วันนั้นก็ สองพันห้าร้อย คะแนนก็สิบกิโล เหลืออยู่ถุงหนึ่งนะคะเขาว่าสิบกิโลหว่านได้หลายไร่ แต่ก็โดนแล้วไม่ได้เยอะเลย แต่น้อยนึง ได้ไม่เยอะเลย ฝากสนับสนุน <coughs> ผลไม้ด้วยนะคะ ผลไม้ทั้งผลไม้ทั้งหญ้า ทั้งค่าไถทั้งค่าพันหญ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณที่ สนับสนุนผลไม้ ร่วมด้วยช่วยกันตลอดมานะคะ ไม่ว่าจะ เป็นค่าหญ้า เอ้ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นค่าพันหญ้า หรือว่าค่าต้นสับปะรดให้กับช้าง ขอบคุณที่เกื้อหนุนครอบครัวมาตลอดนะคะนี่ ขอบคุณพี่นกสำหรับของเล่น YouTube นะคะนี่เต็มบ้านเลยของเล่นบัดนี้ <laughs> โอ้ย เปลี่ยนจากของเล่น YouTube เป็นของแม่ควานได้ไหมน้อนี่ ล้อเล่นนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ใครจะส่งอะไรให้ YouTube ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่รักและเอ็นดูน้อง YouTube นะคะนี่ เนี่ย ตั้งแต่ได้ยูตั้งแต่ YouTube มาอยู่ในครอบครัวนะคะแม่แม่ เอฟ ซี มันแบบว่าอะไรนะ ว่าจะไม่มีคะแนนใช้ มันก็ยังมี เอฟ ซี มาแบบเกื้อหนุนเกื้อหนุนตลอดนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ว่า เออ ว่าวันนี้ อืม จะไปหาคะแนนที่ไหนเนาะมาต่อเติมมาชงมาใช้อะไรอย่างนี้ไง บางครั้งก็ขัด บางครั้งเรื่องคะแนนมันก็ขัดบ้างแม่แม่ เอฟ ซี ก็เป็นทุกคนแหละ แต่สำหรับแม่ควานนะ ตั้งแต่ YouTube มาอยู่ในครอบครัวนี้รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็จะราบรื่นไปตลอดนะคะแม่แม่ เอฟ ซี จะทำอะไรมันก็ราบรื่นไปตลอด ว่าจะคะแนนว่าจะอ่าว่าจะไม่มีใช้ เดี๋ยว เอฟ ซี คนนั้นก็โอนมาให้อะไรค่านม YouTube บ้างค่านู่นค่านี่บ้างนะคะ มันก็ยังมีติดไม้ติดห้อยมาตลอดนะคะแม่แม่ เอฟ ซี จนถึงทุกวันนี้ ก็บุญวาสนาสมพงษ์กันหรือเปล่าถึงได้มาอยู่ด้วยกันนะคะนี่ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูน้อง YouTube นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาหยิบจับอะไรก็ง่ายขึ้นนะคะสำหรับตั้งแต่มี YouTube เลี้ยง YouTube มานี่ หยิบจับอะไรก็ง่ายขึ้นตลอด รู้สึกว่าควานโอ๊ตจะมาแล้วนะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ ยืนให้ เอฟ ซี ดูโค้กกินหญ้า แล้วก็มองตูดเจ๊พรทิพย์อ่ะไปไปบ้านกันนะแม่ เอฟ ซี สายแล้วไปส่งนักเรียนไปโรงเรียนอีก ธุระหลายอย่างแห้งมานี่ จะต้องไปเซ็นเอกสารอันนี้อีก เงินอ่าคะแนนร้าน <laughs> โบแมนดอกเบาลินซื้อๆด้วยจ้ะเด้อไปตรวจสุขภาพต่อสัญญาช้างแม่แม่ เอฟ ซี ขอให้ขนุนได้เข้าโครงการทีเถอะไปแล้วโคกไปแล้ว เออ เชมเชมเลย ก็จะเชมเชมเลย หรือยังไง เปิดรูกว้างเลยขมับโอ้ย ไอเนี่ย เยอะมากเลยลายลายจับเต็มเลย หอบไปหอบไป ผูกในบ้านกับผูกข้างนอกแตกต่างกันนะคะโค้กนี่ เออหอบไป <coughs> แต่โซ่น่ะถ้าเขามาทางนี้น่ะมันจะยาวอยู่นี่โซ่มันพันต้นไม้นี่ เย็นนี้ไม่รู้ควานโอ๊ตจะเอาเข้าบ้านไหมนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาไปไว้ให้พี่ใหญ่โคกเอ้ย ย่าไปให้พรทิพย์เอ้ยไม่ใช่สิไปให้แม่วาดขนุนพี่ใหญ่ด้วยนี่ ไปแล้วพรทิพย์หนุนหมามาอยู่เป็นหมู่แล้วพรทิพย์ทุน ไปแล้วไปบ้านโต